รอรึปกติจะออกเสียงได้สามเสียง ปกติจะออกเสียงได้สามเสียงคือเสียงริรึแล้วก็เรอ เจอไหม อ่าริรึแล้วก็เรอ ถ้าหากมีพยัญชนะอยู่หน้ารอรึ ถ้าหากมีพยัญชนะอยู่หน้ารอรึจะออกเสียงได้สองเสียงคือริกับรึ ริกับรึ ดูตามในตารางเลย ถ้าเป็นปทกตสสปทกตสสให้จำปาท่องโกติดสารสูง ให้จำที่เสียงอีตรงนี้ไว้ ให้ออกเสียงเป็นอี เช่นปริดฉาเห็นไหมครับ แล้วไม่อ่านว่าปริดฉานะ ปริดทริดกริดตรินสริงสริดเห็นไหม แต่ถ้าเป็นพมคนหอ พ่อแม่คนึงหา ให้ออกเสียงเป็นอึ ให้ออกเสียงเป็นอึ พฤกมฤคคฤหัสถ์นฤบาลหฤทัย มีอยู่หนึ่งคำ จำไว้เลยก็ได้มันเป็นคำยกเว้น คำนี้ต้องอ่านว่าพริน ไม่ใช่อ่านว่าพรึน อ่านว่าพริน คือมันผิดหลักแทนที่มันจะอ่านว่าพรินมันก็เลยอ่านว่าพริน นะครับอ่ะกลับไป